ก็โสดก็ดีนะครับ มีอิสระในชีวิตเยอะกว่า
ถ้าแต่งงานก็ดีไปอย่างหนึ่งคือมีครอบครัวมีแรงดึงดูดให้เราได้ พัฒนาตัวเองขึ้นไง
โสดค่ะ อยู่คนเดียวสบายไม่ต้องห่วงไม่ต้องอะไร
น่าจะแต่งงานดีกว่านะคะ เวลาแต่งงานแล้วเนี่ยเราจะได้มีคนปรึกษา แล้วก็พอมีลูกลูกก็จะได้มีคนดูแล
ผมก็ว่าโสดน่าจะดีกว่านะเพราะอิสระไปไหนมันก็อิสระมากกว่า
พี่ว่าโสดดีกว่า แต่งงานมันพอมีครอบครัวแล้วมันมีภาระเยอะ
คิดว่าโสดค่ะ ก็ถ้าเป็นโสดเนี่ยก็ทำอะไรคนเดียวไม่ต้องมีคนมาช่วยใช้ตังค์ด้วย
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคิดรอบครอบครัวกับผมจอมเพชรประดับนะครับเรื่องของการใช้ชีวิตโสดหรือว่าแต่งงานอย่างไหนจะดีกว่ากันนั้นยังเป็นประเด็นที่พูดถึงวิพากษ์วิจารณ์กันมาทุกยุคทุกสมัยนะครับเราจะเห็นว่าในโลกปัจจุบัน 10 ปีที่ผ่านมานั้นเรื่องของ โครงสร้างของประชากรในทุกๆประเทศทั่วโลกก็จะเรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างมากนะครับจำนวนเด็กที่เกิดใหม่ก็ลดน้อยลงไปเรื่อยๆผู้สูงอายุก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับนอกเหนือจากเรื่องของความสำเร็จในการคุมกำเนิดแล้วผู้คนในโลกใบนี้มีการครองตัวเป็นโสดกันมากขึ้นนะครับถึงแม้ว่าจะมีอัตราส่วนในการแต่งงานแต่ว่าคนที่ครองความเป็นโสดนั้นจะเรียกว่าเพิ่มขึ้นในหลายๆประเทศทั่วโลกนะครับ จะเรียกว่าการครองโสด การไม่แต่งงานแล้วก็การใช้ชีวิตในลักษณะที่ไม่มีชีวิตคู่เป็น ชิ้นเป็นอันหรือว่าเป็นเรื่องเป็นราวเป็นตัวเป็นตนอันนี้จะเป็นสิ่งที่จะดีกว่าหรือไม่นะครับรายการคิดรอบครอบครัววันนี้จะมาลองฟังคำอธิบายจากหลายๆส่วนนะครับว่าการใช้ชีวิตคู่หรือว่าการมีชีวิตสมรสการแต่งงานกับการเป็นโสดนั้นอย่างไหนจะมีความสุขมากน้อยกว่ากันนะครับสองท่านที่จะร่วมพูดคุยและก็วิเคราะห์ในประเด็นนี้นะครับท่านแรกนะครับรองศาสตราจารย์ดร.ปังปอนรักอำนวยกิจครับอาจารย์ประจำวิทยาลัยประชากรศาสตร์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอีกท่านหนึ่งครับคุณ siriporn lao สกุลรัตน์นะครับประกอบธุรกิจส่วนตัวสวัสดีอาจารย์ครับสวัสดีครับคุณสิริพรครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณมากที่ร่วมรายการนะครับคุณสิริพรเองจะเรียกว่าโสดก็คงโสดไม่สนิทใช่ไหมครับ
ไม่สนิทเท่าไหร่ตอนนี้
เพราะว่า คือ เคยผ่านชีวิตคู่มาแล้ว
ใช่เคยแต่งงานมาแล้วแล้วก็หย่า
แล้วก็ หย่าแล้วตอนนี้ก็คือโสด
ค่ะ โสดค่ะ
โสด
แต่ยังไม่สนิทเท่าไหร่
ยังไม่สนิท
เพราะเพิ่งเริ่ม
ก็เริ่มใช้ชีวิตโสดอีกครั้งหนึ่ง
ใช้ชีวิตโสดมานานแล้ว แล้วก็ มีผ่านมาบ้าง
ครับ
<laughs> มีความรักบ้างมีอะไรบ้างแต่ก็ยังใช้ชีวิตโสดอยู่
เคยคิดจะกลับไปมีชีวิตคู่อีกครั้งไหมครับ
เคยค่ะ
หมายถึงว่าเคยคิดในอนาคต
เคยคิดแล้วก็ เหมือนกับ มีความรู้สึกทั่วไปอะค่ะว่า ถ้าเกิดมีใครสักคนหนึ่งก็อาจจะดีแต่ถ้าไม่มีใครเลยมันก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ ถ้าถามว่าความเป็นโสดที่ หลายคนยังคงแบบมีชีวิตที่อยากเป็นโสดโดยไม่อยากแต่งงานเนี่ยในมุมมองของผู้หญิงโดยส่วนใหญ่ เขาตัดสินใจเป็นโสดหรือว่าเขาอยู่เป็นโสดเนี่ยมาจากเหตุผลอะไรเขา เลือกผู้ชายที่ไม่ ถูกหรืออาจจะไม่ใช่คนที่ใช่เลยหรืออาจจะเลือกผู้ชาย ไม่ได้มาก
เหตุผลมีเยอะมาก
สารพัดเหตุผล
รวมทั้งกับสมัยใหม่เนี่ย
ครับ
มันเปลี่ยนไปมากอะค่ะ
อือฮึ
ผู้หญิงสมัยนี้ รู้สึกว่า เข้มแข็งมากขึ้น
อืม
มีหน้าที่การงานความรับผิดชอบ
ช่วยตัว อ่า ครับ
สามารถเป็นผู้นำครอบครัวได้
ครับ
ก็เลยมีความรู้สึกว่าการแต่งงานอาจจะไม่สำคัญเท่าไหร่
อืม
เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย พ่อแม่บอกมาว่า เกิดเป็นลูกผู้หญิงนะต้องทำตัวให้ดีๆเนี่ย
อืม
แล้วจะได้มี สามีที่ดีๆมา
ครับ
ดูแลอะไรเราแล้วเราก็เป็นแม่ศรีเรือนอะไรไปแต่ปัจจุบันนี้มันไม่ใช่แบบเดิมแล้ว
อืม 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 ผู้หญิงที่เป็นโสดมากขึ้นทุกวันนี้เป็นเพราะอะไรครับถ้าจะบอกว่าหลักๆก็คือโอเคเรื่องของความรู้ความสามารถเราก็มี <coughs> ไม่แพ้ผู้ชายนะฮะสามารถช่วยตัวเองได้ดูแลธุรกิจเป็นอะไรต่างๆมากมายได้
ใช่ค่ะ
อันที่สองมีคนพูดเหมือนกันบอกว่าเพราะว่า เลือกผู้ชาย มากไปหรือเปล่าหรืออาจจะเลือกมากไปหรือเปล่าหรืออาจจะผู้ชายให้เลือกน้อยลงอะไรคือเหตุผล
อ๋อ คิดว่า พอสังคมแห่งการเท่าเทียมมันมีมากขึ้นเนี่ย
ครับ
การยอมรับความเป็นโสดหรือการหย่าร้างก็มีมากขึ้นด้วย
อืม
ในปัจจุบันเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็เลยรู้สึกว่า เกณฑ์ในการเลือกคู่ก็เลยมีมากขึ้นไปอีก
อืมหมายถึงว่า ถ้า กลัวแต่งงานไปแล้วมีชีวิตคู่ไปแล้วกลัวกับเรื่องของการต้องถูกหย่าร้างอาจจะอยู่กันไม่ได้อะไรเงี้ย
ใช่ค่ะบางคนนี่ก็แบบผ่านพบมาจาก
อ่า
เพื่อนฝูงเรื่องราวของเพื่อนฝูงชีวิตคู่ล้มเหลวอะไรเงี้ยก็บังเกิดความกลัว
ครับ อือฮึ อย่างคุณsiripornเนี่ย ที่หย่าร้างเนี่ยเหตุผลจากอะไรฮะตอนโน้น
อ๋อ ที่หย่าร้างเนี่ยก็คือ
อืม
ไม่รักกันแล้ว
แต่ว่าไม่ใช่ว่าเป็นเพราะผู้ชายนอกใจไม่ใช่ใช่ไหม
มีส่วนด้วยค่ะ
อ๋อครับ
มีส่วนด้วยค่ะแล้วก็เพราะความไม่เข้าใจกันด้วย
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าครับ
และความไม่รักกันแล้วมากกว่า
อืมอืมอันนี้
แล้วก็จริงๆแล้ว ถึงจะเขาจะไม่ได้มีอะไรกับใครคนอื่นก็ตามนะคะแต่ความเข้าใจ
ครับ อืม
มันไม่ค่อย
อืม
มีอะค่ะ
ครับ
แล้วก็ความรักจริงๆแล้วอย่างเดียวมันไม่พออ่ะ
อืม
มันจะต้อง มีความเข้าใจกันด้วยแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันด้วยซึ่ง ในชีวิตคู่ของดิฉันนี่ไม่ค่อยมีเรื่องพวกนี้แล้วแต่งงานกันตอนอายุน้อยๆ
อืม อืม เป็นไปได้ไหมว่าผู้ชายในยุคปัจจุบันเนี่ยอาจจะเรียกว่า ไม่ค่อยให้เกียรติผู้หญิงใช่ไหมฮะหาความรักจริงไม่ได้ หรือยังไง หายากขึ้นในผู้ชายปัจจุบันอันนี้อาจจะพอประสบการณ์ของคุณsiripornเองแต่ว่าในทัศนะของผู้หญิงโดยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าว่าเอ๊ะเดี๋ยวนี้ผู้ชายไม่รู้ว่าเขารักเราจริงหรือเปล่าแต่งงานแล้วเขาจะยังไง
มันอาจจะไม่ใช่เรื่องการให้เกียรติหรือไม่ให้เกียรติแต่มันมีความสงสัยแคลงใจความเชื่อไว้เนื้อเชื่อใจเนี่ยอาจจะ
อืม มันลดลงไปมันน้อยลงไป
ลดลงไปลดลงไป
อืมครับ
ประกอบกับสมัยนี้สังคม
ครับ
social network มันเยอะ
แล้วมันเกี่ยวยังไงฮะ
สังคม social network เยอะเนี่ยเดี๋ยวนี้คนหาคู่ในเน็ตมันมีเยอะเหมือนกัน เท่าที่เห็นจาก
ก็ ถ้าอย่างนั้นก็น่าจะหาคู่ง่ายขึ้นสิ
สังคมรอบข้าง
social network ช่วยให้ รู้จักกันมากขึ้นหาคู่ง่ายขึ้นเพราะงั้นก็ไม่น่าจะโสด
ใช่ค่ะ มีการติดต่อมากมายหลายคนมากและกลายเป็น choice
อ๋อมีให้เลือกมากมายเลือกไม่ถูก
หลายๆคนมีเรื่องมากมายเลือกไม่ถูกเดทกับคนนั้นแล้วอ่ะเดี๋ยวคนนี้อาจจะไม่ perfect
อ๋อเลือกไม่ถูกนี่ก็
ใช่มี ตั้งเงื่อนไขเป็นข้อๆอะไรผู้ชายต้องดีอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็คนนี้อาจจะแบบโอ้ยยังอาจจะยังไม่ใช่ก็ได้เดี๋ยวเดทคนใหม่เอาคนนี้ไม่ใช่อีกก็กลายเป็น เกิดความสับสน
การมี social network มากๆแบบนี้ทำให้ผู้หญิงเลือกไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่ามีหลายคนให้เลือกเกินไปก็เลยยังคงโสดอยู่ไว้ดีกว่าอย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะ อาจจะมีความสับสนแล้วก็อาจจะทำให้ตัดสินใจช้าล
อ๋อ เออ <laughs> ช้าลง
งไปอีก
ทีนี้อาจารย์ปังปอนฮะในทัศนะก่อนที่จะมาในส่วนของความเป็นอาจารย์เนี่ยหรือว่าในส่วนของความเป็นประชากรศาสตร์ที่อาจารย์ดูอยู่ในความเป็นผู้หญิงถ้าอาจารย์มองรวมๆเนี่ยการที่ผู้หญิงครองความเป็นโสดมากขึ้นแน่นอนผู้ชายก็มีด้วยนะฮะ
ค่ะ
มันมาจากสาเหตุอะไรไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือชายที่ครองเป็นโสดกันอยู่มากขึ้นในปัจจุบันมาจากสาเหตุอะไร
คือจริงๆต้องเท้าความนะคะว่าไอ้เรื่องที่เราครองโสดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่เป็นเรื่องของประเทศไทยโดย
ครับ ใช่ครับ
เท่านั้นเอง
อืม
มันเป็นเทรนด์แบบนี้ในเอเชียเยอะมากทีนี้ถ้าถามว่าเหตุผลเนี่ยก็มีการศึกษาเยอะมากนะคะอันนี้ไม่ได้เป็น
อืม เฉพาะ อ่า
ในแง่ส่วนตัวคือว่า จากการศึกษาในแง่ของประชากรเนี่ยเราพบว่าปัจจัยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมารวมกันเลยมันมีหลายๆปัจจัยแต่มันมาเจอกันก็ตรงที่ว่าทำให้ผู้หญิงเป็นโสดมากขึ้น
ครับ อืม อืม
ปัจจัยแรกของภูมิภาคเอเชียของเราคือแต่ก่อนเราเป็นภูมิภาคเกษตรกรรมเราเคยอยู่บ้านมีคนเยอะแยะไปหมดทำงานเกษตรกรรมตอนนี้เราเป็นชุมชนเมืองมากขึ้น
ครับ ครับ
เมื่อเราเป็นชุมชนเมืองมากขึ้นเนี่ยเราก็เลยมาทำงานในเมืองหรือทำงานในภาคบริการมากขึ้นทีนี้การเป็นปัจเจกบุคคลของเราเนี่ยก็ทำให้ผู้หญิงเนี่ยมีบทบาทมากขึ้นแล้วก็อยู่เดี่ยวๆอะค่ะ
อืม อืม
ทีนี้พอผู้หญิงอยู่เดี่ยวๆเนี่ยมันก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยเราก็ทำได้
อืม
เราก็มีความ ก้าวหน้ามีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้เหมือนกัน
อืม ครับ
คือไม่ใช่จะบอกว่าเราอยากเป็นโสด อันนี้พูดเป็นในแง่ผู้หญิงด้วยนะคะ
ครับ
ก็คือว่าผู้หญิงก็คือหลายๆ คือมันเป็นพื้นฐานของมนุษย์อยู่แล้วแหละว่าเกิดมาเนี่ย
ธรรมชาติของผู้หญิงก็ต้องการจะมีคู่ครอง
เราอยากมีลูกเราอยากมีคู่ครองที่ดีเราไม่ได้อยากเป็นโสดแต่ว่าด้วยหน้าที่แบบนี้
อืม ใช่ ครับ
หรือการเปลี่ยนผ่านของสังคมแบบนี้ทำให้เราทำงานมีหน้าที่การงาน เราอยากแต่งงาน แต่การที่เราจะแต่งงานได้ดีเนี่ยเราก็ต้องคงไว้ซึ่งหน้าที่ของเราด้วย เพราะฉะนั้นการแต่งงานกับมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานเนี่ยมักจะไปเป็นไปด้วยกันยากมาก
อ๋อ
เคยมี survey ค่ะว่าถ้าจะแต่งงานแล้วก้าวหน้าในหน้าที่การงานไหมเนี่ยผู้หญิงแทบทั้งหมดเลยบอกว่าเป็นไปไม่ได้
ครับ ถ้างั้นหมายถึงว่ากำลังจะบอกว่าถ้าจะเลือกการประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานก็ต้องเตรียมที่จะความล้มเหลวของครอบครัว
ก็ต้องล ดลงบ้าง คือตอนนี้เรายังไม่ถึงขั้นสุดโต่งนะคะแต่ตอนนี้มันคือมันมีการลดลงบ้าง
อ่า อ่าครับ อ่า
ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเศรษฐกิจ
ครับ ครับ
ปัญหาของเศรษฐกิจหรือว่า ในยุคของเศรษฐกิจรัดตัวแบบนี้ค่ะ ผู้หญิงก็คืออยากแต่งงานอยากมีครอบครัว แต่ว่าเราจะเลี้ยงลูกเราได้ไหม เราจะมีครอบครัวที่ดีได้หรือเปล่า
อืม ภาระมันอยู่ที่ผู้หญิงด้วย
คือเป็นการตัดสินใจระหว่างสามีและภรรยา หรือว่าคนที่กำลังจะไปเป็นสามีภรรยาหลายๆคนก็เลยบอกว่าไม่แต่งดีกว่า เพราะว่าก็คือเราก็อยู่กินกันแบบนี้ก็ได้
อืม อืม
เมื่ออยู่กินกันแบบนี้ก็ได้เนี่ยมันก็เกิดอย่างที่คุณsiripornบอกนะคะ เรามี social network มาก เรามีอะไรต่างๆนานามากมาย
อืม
มี choice เยอะแยะไปหมด คือการอยู่กันเป็นครอบครัวเนี่ยเขาเรียกว่าสถาบันที่เข้มแข็ง พอมันไม่ค่อยเข้มแข็งเท่าไหร่เนี่ยมันก็แตกกันง่ายมาก
ครับ ก็หย่ากันมากก็แยกกันเดิน
ใช่ค่ะ ผู้หญิงก็จะเป็นโสดมากขึ้นอีกประเด็นหนึ่งแต่ว่าเป็นประเด็นนี้เป็นประเด็นทางประชากรชัดๆเลยนะคะ
อ่า ครับ อืม
ก็คือว่า ปัจจุบันเนี่ยเราจะมีผู้สูงอายุในครอบครัวมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ครับ
แล้วก็จากการสำรวจแล้วเราก็พบว่า ผู้สูงอายุในครอบครัวเนี่ยได้รับการดูแลจากบุตรที่เป็นผู้หญิงที่ดีมากๆ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่เกิดอะไรแรงกดดันที่ผู้หญิงจะต้องเธอต้องไปแต่งงานซะ
อ๋อ
เมื่อไหร่เธอจะแต่งงานล่ะ เพราะว่าเขาได้รับการดูแลที่ดี
อ๋อ อ๋อครับ
อันนี้ค่อนข้างเป็นเทรนด์ของคนเอเชียนะคะ
อืมหมายถึงว่าผู้หญิงเนี่ยดูแล คนผู้สูงอายุในครอบครัวมาก
ผู้สูงอายุในครอบครัวได้ดีก็เลยไม่ได้เกิดแรงกดดันว่าคุณพ่อคุณแม่บอกว่าแล้วเมื่อไหร่เธอจะแต่งงาน
แล้วได้ดีแล้ว อ่ะ อ๋อเพราะว่าเธอแต่งงานเธอก็ต้องไปเพราะงั้นเออ
เธอก็ต้องไปแล้วเธอจะดูแลฉันไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่
อ่าใช่มันก็เป็นมันก็มีเหตุผลอยู่อ่าฮะ
ก็มีเหตุผลอันนี้เป็นเหตุผลทางด้านประชากร
อ่าฮะครับ
แล้วก็ความกดดันเนี่ย จากงานวิจัยนะคะจะมีงานวิจัยของอาจารย์พัฒสอนที่วิทยาลัยที่ท่านได้ทำเมื่อปี
ครับ ครับ
52 นะคะ ก็พบว่าผู้หญิงเนี่ย เหมือนกับว่า ถามว่าอยากแต่งงานไหมก็คือไม่แน่ใจ
อืม
แต่ว่าถามว่าอยากแต่งงานแล้วก็มีความสุขไหมก็อยากมีความสุข
ใช่
แต่งงานแล้วสมรสอยากจดทะเบียนสมรสไหมประมาณแค่ครึ่งเดียวบอกว่าอยากจดทะเบียนสมรส เพราะฉะนั้นมันมีอะไรเกิดขึ้นในสังคมไทยเรา
ครับ การที่เขาไม่อยาก มีใบสมรสหรือว่าจดทะเบียนอย่างถูกต้องอันนี้มาจากอะไรฮะครึ่งหนึ่งเนี่ย
อัน นี้น่าจะต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมนะคะในการศึกษาไม่ได้บอกแต่ว่าเท่าที่เข้าใจจากการที่อ่านข้อมูลมาก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นเหตุผลที่ว่าไม่แน่ใจ
ครับ อืม
ว่าอนาคตจะเป็นยังไงเหมือนที่คุณ siriporn บอกก็คือว่า
อืมอืมครับ
เราไม่แน่ใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นมาเพราะฉะนั้นไม่ต้องจดทะเบียนก็ได้
ครับ
ถ้าเซอร์เวย์ดูนะคะผู้หญิงผู้ชายตอบคล้ายๆกันเลยบอกว่า
อืมครับ
ประมาณ50จำไม่ได้ 53% อะไรอย่างเงี้ยจะบอก
อ่าครับ ทีนี้ในสังคมไทยเนี่ย
ค่ะ
ระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายกลุ่มไหนครองความเป็นโสดมากกว่ากันในลักษณะของอัตราส่วนที่มากกว่า
จริงๆแล้วความต้องเท้าความเลยว่า
ครับ
เวลาที่เราจะพูดการเป็นครองความเป็นโสดเนี่ยเราพูดถึงโสดแบบไม่ได้อยู่กินกันเลยนะคะอันนี้มีข้อมูลเลยว่าประมาณปี 2503 เนี่ยผู้ชายเป็นโสดเนี่ยก็คือไม่เยอะ
อือฮึ อืมไม่เยอะ
มีประมาณ 3%
อ่า
นะคะแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยมันเยอะขึ้นมาเยอะแต่ว่าไม่ได้เยอะเท่าผู้หญิง คือการเพิ่มขึ้นเนี่ยผู้หญิงจะมากขึ้นมากกว่า3เท่าเลย
อ๋อ อ๋อผู้หญิงจะมากกว่าเพราะว่าประชากรผู้หญิงมากกว่าด้วยโดยข้อมูลใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ และก็ด้วยความที่ว่าผู้หญิงเนี่ยไม่อยากที่จะแต่งงานด้วย
อ๋อคืออยู่คู่สามีภรรยาแต่ยังไม่จดทะเบียนใช่ไหม
ค่ะอันนี้ต้องวัดกันเป็นอายุ
อ๋อฮะ
คืออายุแรกเขาเรียกว่าอายุแรกสมรสนะคะ
อืม
อายุแรกเมื่อสมรสอายุเฉลี่ยแรกเมื่อสมรสเนี่ยของผู้ชายเนี่ยประมาณ40ปีที่แล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ25ปี
25 ปีนี้ผู้ชายแต่งงานแล้ว
ค่ะ
เมื่อประมาณสักกี่ปีที่แล้วนะฮะ
เฉลี่ยสมรสครั้งแรกนะคะอายุ25 ปี
อ่าใช่ 25 ปีแล้วผู้
ผู้หญิงเนี่ย22ปี
นี่คือประมาณ5 ปีที่แล้วเหรอ10 ปีที่แล้ว
ประมาณ 40 ปีที่แล้วแต่นะคะประมาณ10ปีที่แล้วข้อมูลตอนนี้ยังไม่มีชัดค่ะเพราะว่ายังไม่มีการสำรวจชัดเจน
โอ้ ตอนนี้ อือฮะ อ๋อครับ
ทีนี้ข้อมูลเมื่อประมาณ5ปีที่แล้วนะคะก็จะมีประมาณอายุผู้หญิงนะคะก็คืออายุแรก